สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กันที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ประจำวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละสองคู่นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะอิงดาวนะคะก็ขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ค่ะนี่เลยนะคะเข้าไปค่ะกดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด Subscribe นะคะที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวแล้วอิงดาวต้องขอกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวค่ะเมื่อวานนี้นะคะทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ของเราก็เจ้าไปอีกแล้วนะเพราะว่าเข้าไปคู่เสียไปคู่แต่ไม่เป็นไรอันนี้อีกช่องทางหนึ่งคือช่องทีเด็ดบอกต่อนะคะสามคู่ที่เมื่อวานนี้อิงดาวจัดไว้ให้เข้าไปสองเสียแค่หนึ่งก็ยังสามารถไปต่อกันได้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้เข้าไปกดติดตามอิงดาวก็ฝากเข้าไปกดติดตามที่ช่องทีเด็ดบอกต่อช่องนี้ให้กับอิงดาวกันด้วยละกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะมาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าสองคู่ที่วันนี้อิงดาวหยิบยกมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะเป็นบอลอะไรกันเอ่ย สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ประจำวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นบอลยูโรป้าลีกทั้งสองคู่กันเลยทีเดียวคู่แรกนะคะเป็นคู่ระหว่างลาซิโอพบกับทางด้านนะคะปอร์โตคู่นี้เตะกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของบ้านเราคู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างดินาโมเคียฟพบกับทางด้านนะคะเฟเรวารอสซี่นะคู่นี้เตะกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของบ้านเราเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างลาซิโอนะคะเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของด้านทีมเยือนอย่างปอร์โต้ค่ะคู่นี้เตะกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกเวลาตีสามตรงต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่นะคะที่เคยเจอกันมาห้านัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านที่ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยเป็นการเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสามนัดล่าสุดเจอกันมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนที่สองปีสองพันยี่สิบสองก็เป็นการจบลงที่ผลสกอร์เสมอกันไปที่สองประตูต่อสองกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ผลงานนะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะฟอร์มในช่วงหลังต้องบอกว่าเกมในบ้านของเขานั้นทำผลงานค่อนข้างจะดูดีมีทรงเพราะว่าสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งห้านัดติดต่อกันด้วยค่ะส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างปอร์โต้ค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าฟอร์มก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเกมนอกบ้านห้านัดหลังสุดเป็นการชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปสอง สองนัดล่าสุดก็เก็บชัยชนะมาได้ทั้งสองนัดติดต่อกันด้วยแล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างปอร์โต้พวกเขามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างลาซิโอก็มาในระบบเดียวกันระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดไปให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้นะเป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะคะอย่างราซิโอค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อนะคะที่เรทราคาล่วงหน้าเรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งลบสิบน้ำได้ไหลมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งลบห้าค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านที่เรทสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างราซิโอเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา สองจุดสี่เจ็ด ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำนะก็จะต้องอยู่ที่เรทราคาสอง แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อึ๊บอ่าเรทราคาน้ำก็จะอยู่ที่เรทราคา สองจุดหนึ่งหนึ่ง ค่ะนี่แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดสี่เจ็ด แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างลาซิโอจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังมีความเอ่อค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างปอโต้ค่ะเรทราคาน้ำนะตอนนี้เปิดมาเปิดมาที่เรทราคา สองจุดเจ็ดเจ็ด ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทส่วนนอกในการเทียบเรทราคาน้ำนะคะที่เรทราคา สองจุดเก้าแปด แบบนี้นะคะโอกาสนะที่ทางด้านทีมเยือนอย่างปอร์โตจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้นะส่วนนะคะทางด้านเรทราคาเสมอนะตอนนี้เปิดมาเปิดมาที่เรทราคา สามจุดหนึ่งเจ็ด ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทส่วนบนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดสองศูนย์ แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะค่อนข้างที่จะไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดหนึ่งเจ็ด แบบนี้โอกาสนะคะที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ มองว่ามีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันด้วยแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับนะคะคู่แรกค่ะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาน้ำนะตอนนี้ที่ค่อนข้างที่จะเปิดมาเป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างราซิโอเปิดเรทราคามานะคะค่อนข้างที่จะจ่ายน้ำมากกว่านะคะนี่เลยค่ะ อิงดาวมองว่า ถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกเชียร์ยังไงอิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างปอโต้เลยละกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะมาวิเคราะห์นะคะกันที่คู่ที่สองกันต่อเลยดีกว่าค่ะ คู่ที่สองนะคะที่วันนี้อิงดาวนะคะหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ก็เป็นคู่ระหว่างดินาโมเคียฟพบกับทางด้านเฟเรวาโรซี่เดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างดินาโมเคียฟค่ะอยู่ในนะคะอ่า ได้เปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างเฟเรวาโรซี่นะคะต้องบอกว่าเกมนี้เตะกันที่สนามโวกสปาร์คสตาดิโอนนะคะสถิติในการเจอกันของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาสามนัดก็ถือว่านะคะผัดกันแพ้ผัดกันชนะคนละหนึ่งนัดแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันค่ะส่วนนะคะฟอร์มการเล่นค่ะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดก็ถือว่าทำผลงานค่อนข้างจะทรงๆแหละเพราะว่าเกมในบ้านชนะไปสามเสมอสองและก็ยังไม่แพ้ใครเลย นัดล่าสุดก็เก็บชัยชนะมาได้ด้วยถึง ห้า ประตูต่อ สอง กันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างเฟเรนวอลซี่ค่ะ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าฟอร์มก็ถือว่ายังค่อนข้างจะอยากเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่เพราะว่า ห้า นัดหลังสุดกับเกมนอกบ้านนะคะ เขาชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง แต่นัดล่าสุดสามารถเก็บชัยชนะมาได้นะคะถึง สอง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างเฟเรนวารซี่พวกเขามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างดินาโมเคียฟก็มาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้าค่ะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้นะเป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะคะอย่างดินาโมเคียฟค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคาล่วงหน้าเปิดเรทราคามาที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งลบสิบน้ำได้ไหลมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งลบห้าค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างดินาโมเคียฟเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา สองจุดสี่สอง ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดหนึ่งสอง แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างนะคะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดสี่สอง แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างดินาโมเคียฟจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างจะอยากเอาแน่นอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเฟเรนวาโรซี่ค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาเปิดไปที่เรทราคา สองจุดเก้าหนึ่ง ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดศูนย์เจ็ด แต่ณตอนนี้ น้ำนะค่อนข้างที่จะไหลลงมาที่เรทราคา สองจุดเก้าหนึ่ง ในโอกาสนะคะที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเฟเรวาโรซี่จะสามารถทำกำไรเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนั้นตัวนี้เปิดมาเปิดที่เรทราคา สามจุดศูนย์เจ็ด ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคานะคะของทางด้านเรทราคาเสมอแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดศูนย์แปด แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงมาตังหนึ่งที่เรทราคา สามจุดศูนย์เจ็ด แบบนี้โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอก็มีความเป็นไปได้อีกแต่ยังไงแล้วทั้งหมดทั้งมวลก่อนมาเตะค่ะเข้ามาดูเรทราคาน้ำกันด้วยว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับคู่ที่สองนะคะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาน้ำแล้วเหมือนกับคู่แรกเลยยังไงอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเฟเรวาโรซี่เลยละกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะมาสรุปกันเลยดีกว่าค่ะว่าสองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้นะทางหน้าช่องนะคะที่เด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง อิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ประจำวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคู่แรกนะคะอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านนะคะทีมเยือนค่ะอย่างปอโต้ค่ะเลือกจิ้มนะคะไปที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งก็ได้เลยแล้วก็คู่ที่สองอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเฟเรนวาโรซี่ค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคา ปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งแล้วก็ติดไปนวมที่เรทราคาเสมอไว้ทั้งสองคู่กันเลยทีเดียวนะแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องนะคะที่เด็ดส่วนบอลนอก V หนึ่ง ให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมไปอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก เอฟ ซี นะคะไว้อีกนิดนึงเลยค่ะนี่เลย ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันด้วยเพื่อที่อิงดาวจะได้มาคัดทีเด็ดบอลเต็งนะคะให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมกันทุกๆวันกันเลยทีเดียวค่ะอย่างที่บอกไว้ค่ะว่าทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ไปเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นอิงดาวจะอ้างอิงจากเรทราคาน้ำจะเป็นส่วนใหญ่ถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดมีความเห็นต่างก็สามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำนะคะมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะก็อย่างที่บอกไว้ค่ะถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดอยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกหรือแม้แต่จะเป็นช่องทีเด็ดบอกต่อของอิงดาวแล้ว สามารถนะคะทักเข้ามาพูดคุยสอบถามนะคะเรื่องฟุตบอลกับอิงดาวการส่วนตัวได้เลยค่ะที่ แอท ไอ เอ็น จี หก แปด หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์ก็ได้เลยค่ะก่อนจากกันไปในวันนี้อิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ค่ะนะคะอย่าลืมนะคะฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวนะแล้วก็อิงดาวก็จะได้คำนะคะ ที่เด็ดดีๆให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะคะได้นำไปต่อยอดสร้างรายได้ได้อย่างแน่นอนค่ะวันนี้อิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปขอให้เฮงๆรวยๆโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ